ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกลงทุนอสังหาทั้งๆที่มีการลงทุนอื่นๆอยู่ด้วยคะ
คือต้องบอกว่าอสังหานะครับ มันมีเสน่ห์ของมันอสังหามีข้อดีตรงกู้และการที่เราเป็นวิชาชีพที่มันมีความน่าเชื่อถือที่มีรายได้สม่ำเสมออย่างเช่นหมออย่างเงี้ยครับการกู้มันจะทำได้ง่ายสิ่งที่เราซื้ออสังหาเขาบอกว่าขอแค่ถือทรัพย์ที่ดีถือไปให้ได้อะ5 ปีเนี่ยราคามันโอกาสที่จะลงน้อยมากผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ
สวัสดีค่ะจิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่เป็นลูกค้าซื้อคอนโดกับจิ๊บนะคะคุณหมอตูนค่ะที่ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็มีการทำเขาเรียกว่า research กันเนาะว่าอสังหาเนี่ยควรจะซื้อหรือเปล่าแล้วก็ได้มาเจอหมอตูนว่าช่วงโควิดเนี่ยแหละเป็นช่วงที่น่าซื้ออสังหามากๆรวมถึงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยพิเศษการเป็นอาชีพหมอเนี่ยมีผลในการซื้ออสังหาหรือมีข้อดีในการซื้ออสังหาอย่างไรนะคะก็ให้หมอตูนแนะนำตัวเองกันค่ะ
ครับผมก็หมอตูนปัจจุบันเนี่ยจริงๆผมเป็นแพทย์ประจำบ้านนะครับคือต่อเฉพาะทางอยู่สาขาออร์โธปิดิกออร์โธปิดิกก็คือหมอกระดูกนะครับ
ค่ะ
และคือในช่วงเรียนต่อเนี่ยครับ หมอเราเนี่ยนะครับรายได้จะไม่ได้เยอะมันก็จะเหมือนเป็นแบบ ยังไม่ได้แบบจบมาเป็นหมอเต็มที่ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ในช่วงระหว่างใช้ทุน3ปีอะครับถ้าใครไม่รู้ว่าหมอจบมาปุ๊บเนี่ยจบ6ปีนะครับใช้ทุน3ปีในช่วงเนี่ยก็จะได้เงินพอสมควรผมก็ต้องการจะเอาเงินก้อนเนี่ยไปลงทุนนะครับในทรัพย์สินต่างๆก่อนที่จะเข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ
เรียนต่อเฉพาะทางนะครับผมก็ได้วางแผนไว้งี้ตอนนั้นผมก็ได้ศึกษาครับว่ามันมีทรัพย์สินอะไรบ้างมีอสังหามีหุ้นมีทองคำมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะ คืออสังหามันเป็นอะไรที่ถ้าศึกษาเองอะก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างเหมือนมี detail เยอะ
ครับ
การลงทุนทุกอันนะคะต้องศึกษาค่อนข้างดีแต่ทีเนี้ยพอเราได้มาเรียนรู้อะมันยิ่งทำให้การเลือกมันมีทิศทางที่ดีมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม คือ ครับ ต้องบอกว่าอสังหานะครับ มันมีเสน่ห์ของมันข้อดีคือมันใช้พลังทวีในการกู้ได้อันนี้จะต่างจากหุ้นใช่ไหมครับหุ้นเนี่ยซื้อแล้วมันอาจจะขึ้นเป็น10เด้งอะไรในเวลาอันสั้นอสังหาคงไม่เป็นอย่างนั้นแต่อสังหามีข้อดีตรงกู้และการที่เราเป็นวิชาชีพที่มันมีความน่าเชื่อถือที่มีรายได้สม่ำเสมออย่างเช่นหมออย่างเงี้ยครับการกู้มันจะทำได้ง่ายถ้าใครศึกษาอสังหานะครับเราจะรู้เลยว่าการหาทรัพย์ที่ดีไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเราจะหาจากเริ่มจากศูนย์ด้วยตัวเราเองนะครับ คือความรู้อสังหามันมีรายละเอียดของทำเลมันมีอะไรค่อนข้างเยอะถ้าเราไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆการที่เราจะไปรู้จริงๆอะครับ มันก็เป็นเรื่องยากอย่างเช่นซื้อคอนโดสักที่หนึ่งอะเราจะเปรียบคอนโดติด BTS ดีไหมทุกคนบอกว่าดี การลงทุนนะครับผมจะตั้งข้อสังเกตไว้ว่าถ้าใครทุกคนบอกว่าดีเนี่ยมันมักจะต้องตั้งข้อสงสัยไว้เยอะมันอาจจะไม่ดีจริงหรือมันอาจจะแพงเวอร์ ตรงนี้แหละครับเหตุผลทำไมเราต้องการผู้มีความรู้ก็1ทำตัวเองให้มีความรู้ไปโรงเรียน
อืม ค่ะ
อันดับที่2สิ่งที่สำคัญเลยคือนายหน้า นายหน้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นนายหน้าจริงๆแล้วบางคนจะแบบ
อืม
นี่รู้สึกทำไมเวลาเราไปซื้อขายทำไมเราต้องเสียเงินให้คนอื่นด้วยอ่ะไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ด้วยใช่ไหมครับเป็นแค่ตัวกลางเองแต่ผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะนายหน้าเนี่ยทำงานจริงๆแล้วเขาเนี่ยทำงานหนักมากแล้วเขาทำงานเบื้องหลังเยอะเขามีการ research ยิ่งถ้าเราได้นายหน้าที่ดีที่แบบเขาจริงใจกับเราเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลย
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
ในระยะยาวเพราะ นายหน้าที่จริงใจนะครับเขาจะช่วยให้เราแบบเหมือนกับ win-win นะครับหนึ่งก็คือเขาก็ได้เงินจากการไอ้ค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมครับตัวผู้ซื้อทรัพย์เองก็จะได้ทรัพย์สินที่ดีแล้วก็มันก็แบบในอนาคตเราขายมันก็ราคาขึ้น ผมเลยคิดว่าผมมาวางแผนไว้ต่อเนื่องจากนี้ครับว่าหลังจากเนี้ย ผมว่าอยากจะเนี่ย หาก็คือรู้จักกับนายหน้าที่ดีเพื่อที่ในอนาคตผมจบมาใช่ไหมครับเป็นหมอผมไม่อยากจะกู้ซื้ออะไรอีกแล้วก็คิดว่ามันถ้าทรัพย์เราได้ทรัพย์ที่ดีจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ มันก็จะทำให้แบบเรียกว่าไงทำงานหมอก็เหนื่อยเนาะแต่ถ้าได้ทรัพย์ที่ดีมันก็ช่วยมาแบ่งเบาภาระเรื่องการเงินเราได้ อาชีพหมอเนื่องจากมีเครดิตที่ดีเขาจะมีแบบอัตรากู้สำหรับอาชีพนี้โดยเฉพาะเลยครับวิชาชีพเรานี่ก็โชคดีนะครับถ้าใครเรียนหมอเนี่ยอยากมองในแง่ร้ายว่ามันเหนื่อยอย่างเดียวเนาะก็มีแง่มุมดีๆแบบนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
คือที่ผมอยู่กับทางคุณจิ๊บแล้วก็มีคุณนิดอีกนะครับคือพี่จิ๊บเขาจะมีทีมงานช่วยดูแลนะครับพี่จิ๊บเขาจะดูแลตั้งแต่ว่าซื้อห้องเสร็จปุ๊บเราแต่งห้องยังไงเขาก็จะมีแนะนำด้วยว่าเอ้ยแต่งกับคนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆเจ้าเขาก็จะแนะนำมาว่าเป็นยังไงการทำสัญญาเช่าควรจะยังไงคือปรึกษาได้ทุกเรื่องครับเขาจะดูแลเราจนกระทั่งว่าเราหาผู้เช่าได้เลยนะครับและหลังจากนั้นผมว่า
ค่ะ ค่ะ
keep contact อยู่เรื่อยๆเวลาผมมีปัญหาอะไรผมอยากรู้ว่าเฮ้ย ย่านนี้เป็นยังไง
สถานการณ์เป็นยังไงตอนนี้
สถานการณ์เป็นยังไง
ค่ะ
อะไรนะบริษัทนี้เขาเหมือนเขามีโปรลดแรงเขามีโปรหลังบ้านบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะต้องเข้าใจว่าอสังหาเนี่ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญเลยผมว่าเป็นเรื่องของข้อมูล
อืม
นะครับหลายอย่างเลยถ้าเราไม่ได้ข้อมูลอย่างเช่นเราไม่ไปโรงเรียนเราไม่ได้ข้อมูล สิ่งนี้จากนายหน้าบางทีเราอาจจะเสียเงินเป็น กู้เสียทรัพย์หนึ่งที่มันไม่ดีซึ่งมันลงไปทีนึงมันเป็นล้านๆได้
อืม
ในขณะในทางตรงข้ามถ้าเรายอมแบบเสียเงินเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อข้อมูลตรงนี้เพื่อให้เราได้รู้ตรงนี้มากขึ้นผมว่ามันคุ้มกว่ากันเยอะครับ ครับก็ จริงๆแล้วครับผมอยากให้น้องๆทุกคนที่เพิ่งจบงานใหม่นะครับก็คือ แน่นอนก็คือไอ้เรื่องการอาชีพการงานเราก็ต้องแบบ อดทนใช่ไหมอดเปรี้ยวไว้กินหวานตั้งใจแบบหาความรู้เพิ่มนะครับการผมว่ามองว่าการเรียนจบอะไรเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ
อืม
จุดเริ่มต้นด้านการเงินเองเนาะ
อืม
แล้วก็อยากให้ศึกษาความรู้การลงทุนตั้งแต่เริ่มถ้าเรายิ่งเริ่มเร็วเนี่ยระยะเวลามันก็ยิ่งแบบมันก็ยิ่งเป็นทวีคูณใช่ไหมครับสิ่งที่เราซื้ออสังหาเขาบอกว่าขอแค่ถือทรัพย์ที่ดีอะถือไปให้ได้อะ5 ปีเนี่ยราคามันโอกาสที่จะลงน้อยมาก ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ
เรื่องของการเงินค่ะสามารถเริ่มได้เลยนะคะไม่ว่าจะเพิ่งเรียนจบหรือจริงๆถ้ากู้ไม่ผ่านเราก็มีคำแนะนำว่าต้องทำยังไงให้ผ่านนะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหาวิธีในการที่จะสามารถเอาเครดิตมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการซื้ออสังหาได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณตูนมากเลยที่มาให้ไอเดียสำหรับคนที่อยากจะซื้ออสังหาสำหรับคนรุ่นใหม่ที่คิดอยากจะลงทุนอสังหานะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปหน้าค่ะจิ๊บจะมาพูดเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะและเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาข้อมูลดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อสังหาเรื่องจิ๊บๆกันนะคะ